สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีมท่องเที่ยวด้วยกันเธอกับฉันหลงกันที่เวียดนามนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาตานิรพันธ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธารัตน์ทองคำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตา หงส์ดำเนินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิตา แดนบรรจค่ะ พวกเรานิสิตชั้นปีที่สามคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาควิชาภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นทีมที่ชนะการแข่งขันในโครงการออกแบบแผนการเดินทางท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะ เอ่อพวกเราได้รับเงินทุนจากคณะมนุษยศาสตร์เป็นเงินจำนวน สี่หมื่น บาทค่ะ ก็ในการทำโครงการครั้งนี้นะคะ พวกเราจะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามเป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืนค่ะ ไปดูกันค่ะว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลย
พวกเรานะคะอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่อ่าเวียดนามกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปแลกกันก่อนนะคะทุกคน
Ah, where you from?
ไทย
Thailand, ok Thailand à.
ถึงที่ดานังแล้วนะคะ แล้วเราก็มากินข้าว จริงๆมันก็ข้าวเช้านะคะที่ร้าน
ไม่รู้แต่ว่าเป็นร้านดังคนอินเทอร์เน็ตมีคนไทยมากิน
แล้วก็มาดูนะคะเป็นเฝอไก่นะคะ แล้วเขาก็เหมือนมีคล้ายๆปลาต้องโกมาให้นะคะแล้วนี้เป็นน้ำชานะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปป้อมปราการเมืองเวนะคะทุกคนตามมาตามมา
เราได้ไอติมมาในราคากี่ดอกนั้นหมื่นหมื่น
หมื่นเดียว
หมื่นเดียว
สิบสี่บาท
แล้วก็ได้อันนี้มาค่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นขนมหวานบ้านเรา
อร่อยนะ เพราะว่ารสชาติเหมือนของไทยเลย
เดี๋ยว
ต้มเขียว
เดี๋ยวหนู
นี่ก็เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่เวียดนามค่ะ ที่เวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเวนะคะ ตอนนี้ก็เรามาทานข้าวเช้าที่ร้านนี้นะคะ เราสั่งไปทั้งหมดสามอย่างค่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังกดน้ำเอ่อที่ตู้กดน้ำที่เวียดนามกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ พระราชวังเวแล้วนะคะ
เท่าไหร่ I don't know.
สี่ไหม
สี่
สี่ไป
สี่ no no สี่หมื่น
สี่บ
นี่เข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคนรู้สึก disappointed นิดๆนะคะ เพราะว่าปิดปรับปรุง แต่เขาก็ยังเปิดให้เข้ามาแต่ว่าปิดปรับปรุง จะไปไหนต่อคะพี่นัท
ตลาดดงบาค่ะ
โอเคไปกันเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ move จากตรงนู้นนะคะ มาที่ตลาดดงบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเรามากินข้าวเย็นกันนะคะ พวกเรากินหุงปั่นเน่มค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านข้าวร้านถัดมาแล้วค่ะ เราเดินตรงมาซอยนึงแล้วก็ถึงร้านนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่สามที่เราอยู่ที่เวแล้วนะคะ แล้วเรามากินข้าวเช้าที่ร้าน Thailand Coffee นะคะ เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
เข้มข้นมากเลยค่ะ กาแฟถึงเครื่องสุดๆอันนี้กาแฟสุดๆชานมหวานน้อยกลิ่นพีช
อืม
อันเนี้ย
ชา น้ำน้ำเม็ดรากบัวนะคะ แล้วก็ใส่เกาลัดด้วยค่ะ
จี กับเจลลี่
ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่นาทีนะคะ พวกเรากำลังเดินทางจากเว้ไปยังเมืองฮอยอันค่ะ วันมิลเลียน หนึ่งล้าน
ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ฮอยอันแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่หอพักของพวกเราแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเดินตลาดที่ อะไรนะเมืองโบราณนะคะ เป็นตลาดกลางคืนค่ะ ไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ เจอร้านของฝากด้วยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดู แต่เราอยากได้ที่ติดตู้เย็นนะคะ
ค้าหลากหลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม สตรีทฟู้ด หมวก ของที่ระลึก แล้วก็พวกเสื้อผ้าต่างๆ ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นเช้าวันที่สี่ของของพวกเราแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะไปทำอาหารเวียดนามกัน
Yeah. And you too. Malaysia. Malaysia. Okay. Nice to meet you, everyone. I'm from Cooking Class. My name is Tom. You call him Tom. I will show you how to cook Vietnamese food today. I'm chef.
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะมานั่งเรือกระด้งที่ มันดังๆในเวียดนามกันนะคะ
เมื่อกี้สนุกมากเลยทุกคน แต่ว่า แอบร้อน
ร้อนมาก กำลังจะมูฟไปดานังค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังรอรถมารับนะคะที่หน้าโรงแรม เรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์จามกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพิพิธภัณฑ์จาม เป็นยังไงนะคะ
ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วไปแล้ว คนละหกหมื่นดองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่หาดหมีเคกันแล้วนะคะ แล้วพวกเราก็กำลังจะกิน
กาแฟไข่ชื่อดังของเวียดนามนะคะ
สิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้นะคะ หนึ่ง คือเราได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ สอง ได้ปรับตัวเข้าหากัน สาม ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างกันค่ะ สี่ คือการ เอ่อทำงานเป็นทีมค่ะ แล้วก็ ห้า คือการได้บริหารจัดการการเงินให้เหมาะสมกับแผนการเดินทางค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พวกเรายังได้ใช้ทักษะการตัดสินใจ ทักษะการแก้ไขปัญหา พวกเราสามารถจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีระบบค่ะ เพื่อไม่ให้ปัญหาเนี่ยเกิดความลุกลามเป็นปัญหาที่ใหญ่โตขึ้นค่ะ แล้วก็ยังใช้ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ พวกเราสามารถใช้คำพูดและท่าทางเพื่อแสดงออกได้อย่างเหมาะสมค่ะ เช่นการขอร้อง การขอความช่วยเหลือหรือการปฏิเสธค่ะ และทักษะการจัดการอารมณ์และการเข้าใจผู้อื่นค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือทักษะภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสเบื้องต้นค่ะ นี่คือทักษะและองค์ความรู้นะคะ ทั้งหมดที่พวกเราได้เรียนมาและนำไปใช้จริงในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่อาจจะสนใจโครงการนี้นะคะ แล้วก็อยากจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าประสบการณ์ที่ดีแบบพวกเรานะคะ ก็ขอเชิญชวนมาให้มาสมัครโครงการนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย